สวัสดีครับ KillerPad Channel ครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆลง Memory of Chaos ใน Forgotten Hall ครับ เรื่องแรกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรู้จัก Memory of Chaos ก่อนครับ มันเป็นโหมดที่ต่อจากเราผ่านด่าน 15 ด่านของ Forgotten Hall แล้วนะครับ จากนั้นมันจะมีโหมดใหม่ขึ้นมาก็คือโหมด Memory of Chaos เนาะ พอเข้าไปแล้วอ่ะ มันก็จะคล้ายๆกับ Forgotten Hall เลยนะครับผม มี buff ประจำสัปดาห์ แล้วก็มีของรางวัลที่ reset ทุกๆ 15 วันนะครับ buff สัปดาห์นี้ก็เหมือนกับ buff สัปดาห์ก่อนเลยครับ คือ buff ที่เมื่อจบ turn แล้ว ตัวละครล่าสังหารหรือตัวละครปัญญาเนี่ยจะสามารถได้รับ 1 turn เพิ่มขึ้นมา และจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครนั้น 50%ครับ ก็หมายความว่าอย่างเช่นว่าเราใช้ตัวละคร 4 ตัวเราตีไปแล้วใช่ไหมถ้าเรามีตัวละครล่าสังหารอย่าง Seele เนี่ยเราก็จะได้ turn ฟรีๆไปอีก1 turn เนี่ยครับ Seele เราจะตีได้ 2 ครั้งนะครับ โอเคครับ หลังจากเพื่อนๆเข้าใจเรื่อง Memory of Chaos แล้วครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงการ set up ทีมกันนะครับผม ผมจะพูดคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับการ set up ทีมนะ เพราะว่าตัวละครของทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ การ set up ทีมเนี่ยสิ่งที่เราจะมีเหมือนกันได้คือเลเวลของตัวละครนะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยอย่าเอาตัวละครที่เลเวลต่ำกว่าบอสกว่า 15 เวลนะครับผมจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตามสูตรแล้วถ้าเราเลเวลต่างจาก monster 15 เวลจะตีมอนตัวนั้นหรือว่าตีบอสตัวนั้นไม่เข้าแทบจะไม่เข้าเลยนะครับผมตามสูตรนี้เลยนะ ข้อที่ 2 ครับ ผมอยากให้โฟกัสเรื่อง relic นะครับ ตัวละครหลักผมไม่ห่วงครับ แต่ตัวละครรองของคุณเนี่ยอย่าให้โดน one hit เลยครับ อย่าให้โดน one hit ตายเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณตัวรองของคุณโดน one hit ตายเนี่ย คุณจะไม่ได้ดาวข้อ 3 นะครับผมที่เขาบอกว่าต้องไม่มีตัวละครตัวไหนหมดสตินะครับ ถ้าตัวนั้นหมดสติไปคุณก็จะไม่ดาวนะครับ ฉะนั้น relic เนี่ยเราควรให้ตัวรองของเราเนี่ยส่วนหัวบวก 9 ก็ได้นะครับ บวก 9 จะดีมากเลยนะครับ จะได้ไม่โดน one hit ตายนะ ส่วนข้อที่ 3 ครับ เป็นข้อสำคัญเลยครับ 1 ทีมควรจะมี 1 damage 2 ตัวเบรกแล้วก็1 support หรือว่าตัวแทงค์ครับ ส่วนตัวละครไหนเบรกได้ ตัวละครไหนเป็น damage ได้ ตัวละครไหนเป็นแทงค์ได้ อันนี้ผมจะไม่บอกแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เล่นตัวละครของตัวเองมาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตัวไหนเป็นแทงค์ได้ ตัวไหนเป็น damage ได้ ตัวไหนเป็น support ได้นะครับ บางคนอาจจะทำคาร่าเป็นตัว damage ก็มี บางคนอาจจะทำคาร่าเป็นแท้งก็มี ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นผมจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ครับ ให้ทุกคนเนี่ยจัดตามที่ผมบอกเลยครับ1 damage 2ตัวเบรกแล้วก็1 tank หรือ support ครับ เอาละครับ มาถึงความรู้ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการแช่แข็งศัตรูแล้วก็การกักขังของศัตรูนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูเลย เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะ บางทีอ่ะพูดแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม เกี่ยวกับการแช่แข็งแล้วก็การกักขังนะครับผม เริ่มจากการแช่แข็งก่อนเลยละกันนะ ถ้าคุณรู้คุณจะรอดใน fight หลาย ๆ fight เลยนะครับ การแช่แข็งศัตรูเนี่ย คุณจะเห็นว่าศัตรู ศัตรูเนี่ยโดน Yangqing มันแช่แข็งอยู่ใช่ปะ แล้ว มันกำลังจะเริ่ม turn ของศัตรูเว้ยแต่ว่าพอถึง turn บอสเมื่อไหร่บอสจะไม่ได้ตีนะครับ บอสจะลบล้างสถานะแช่แข็งแล้วก็จะข้าม turn ไป turn หนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกต่างกับกักขังยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ ตัวอย่างการกักขังนะครับ จะเห็นว่าบอสโดนกักขังอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเริ่ม turn บอสเมื่อไหร่ บอสไม่หยุดการโจมตีครับ บอสยังตีได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิค Welt ไปในตัวเลยนะครับผม เกี่ยวกับการหน่วง action ที่ 2 ของบอสนะครับผม โอเคครับ จากรูปนะครับ บอสจะมี2 action นะครับ action แรกกับ action ที่2นะครับ action แรกเนี่ยเราไม่สามารถหยุด action นี้ได้นะครับ action แรกถ้าเราปล่อยให้ action แรกมันไหลไป action ที่2เนี่ยเราสามารถ หยุดบอสได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเบรกบอสนะครับ ขอแค่คุณกด ulti Welt ระหว่างที่บอสกำลังใช้ action แรกครับผม ถ้าบอสติดสถานะกักขังดังในคลิปนะครับ บอสก็จะข้าม turn ไปเลยครับ ไม่แสดง action ที่ 2 ครับผม นี่แหละครับเทคนิค Welt โอเคครับ หมดช่วงทฤษฎีแล้วครับ ต่อไปเป็นช่วงปฏิบัติจริงแล้วครับ แต่ก่อนลงมือปฏิบัติจริง ขอเพื่อนๆโปรดดูคลิปสปอนเซอร์ผมด้วยครับ ร้านเติมเงินเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ครับ ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมเงินราคาถูก ครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact ROV Free Fire หรือแม้กระทั่ง Roblox ก็มีให้เติม คือจริงๆ ร้านก็มีหลายเกมนะ แต่ว่ามาดูหน้าเพจเอาแล้วกัน และที่พิเศษยิ่งกว่าใคร โปรโมชั่นต้อนรับการมาเยือนของ Jing Yuan สุดยอด DPS 5สายฟ้า เพียงแค่ท่านเติมแพ็กเกจสุดของ Honkai Star Rail จากราคา 3,700 บาท ทางร้านลดเหลือเพียง 2,479 บาท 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 คือลดขนาดนี้พี่เอากำไรจากไหนวะ ท่านใดสนใจสามารถทักหาแอดมินได้ที่เพจ ACK หรือแอดไลน์ @ACK Top Up มีแอดด้วยนะ แล้วเจอกันครับ ที่หน้าตู้ Jing Yuan ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ผู้ซื้อควรอ่านรายละเอียดหน้าเพจก่อนนะครับ ด่านที่ 1 ครับ ผมจะ set up ทุกๆ ด่านอย่างนี้นะครับ ตัวด้านซ้ายสุดของผมจะเป็นตัว damage หลักนะครับผม ส่วนตัวด้านขวาสุดจะเป็นตัวแท้งเสมอนะครับ เพราะว่าการที่เอาตัวแท้งมาอยู่ตัวริมนะครับ เวลาบอสตีตัวแท้งนะครับ มันจะกระจาย damage ไปด้วยให้ตัวข้างๆนะครับสำหรับเทคนิคพรแห่งอำพันขั้นที่1นะครับ เทคนิคนะครับผม เวลาถ้าคุณมี Seele นะ คุณไม่ต้องดูว่าบอสมันแพ้ ควอนตัมเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่าเอ้ยบอสตัวนี้แพ้ควอนตัมว่ะ ผมเอา Seele มาลง ไม่ใช่นะ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ คุณเอา Seele ลง เพราะว่าคุณจะได้ใช้พรสวรรค์ของ Seele ให้ดีที่สุดนะครับ บอสตัวนี้ไม่ได้เสกลูกน้องนะครับ บอสตัวไหนที่ไม่เสกลูกน้อง Seele ไม่ลงนะครับ อย่าเอา Seele ลงนะครับ ให้เอาตัวอื่นลงแทนนะครับอย่างบอสจีพาดมันจะมีเสกลูกน้องด้วยนะครับ นี่แหละครับ ที่ของ Seele เลยครับ แล้วผมจะมีเทคนิคในการเล่น Seele บอสที่เสกลูกน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยครับ ส่วนเรื่อง set up ทีม 1 ทีม 2 เนี่ย ผมไม่พูดแล้วกันนะ อยากให้เพื่อนๆทำตามที่เราเรียนรู้กันมานะครับ1 damage 2 break 1 support หรือว่า1แทงนะครับทำตามนี้ก็จะ work นะครับ ส่วน Seele ให้ไปอยู่ห้องที่ตัวที่เสกลูกน้องครับ setup ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็มาถึงบอสตัวแรกทางด้านขวานะครับ บอสตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ฆ่ามอนให้หมดก่อน แล้วเราค่อยไปจัดการบอสครับ แต่ว่าถ้าบอสเริ่มที่จะไล่ เสกให้เราตีครบ 9 ครั้งเมื่อไหร่ ให้เรารีบตีบอสก่อนนะครับผมก่อนจะไปตีมอนนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้า 5 ขั้น 6 ขั้นเนี่ย โดนทีตัวรองอาจจะไปหวั่นได้นะครับผมต้องระวังให้ดีนะครับ แต่ว่านอกนั้นไม่มีอะไรครับ ตัวฮิวสามารถยื้อเกมเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านฉลุยฉลุยครับผม โอเคครับ ก็มาถึงตัวด้านซ้ายนะครับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยจะแตกต่างจากตัวด้านขวาตรง skill นะครับ skill ของเธอเนี่ยคือ skill ค้อนนะครับ skill พิพากษาของเธอคือห้ามใช้ skill หรือว่าห้ามตีปกตินะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราเผลอไปใช้ skill หรือว่า skill กด E นะกด E ถ้าเราเผลอไปกด E ใช้ตีกด E อย่างเงี้ย เธอก็จะเอาค้อนมาทุบหัวเรานะ เป็นสะท้อนนะครับ ก็ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะครับ ถ้าเราไม่มีตัว heal นะ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีตัว heal เราควรที่จะระวังด้วยนะ ว่า skill ของเธอเขาห้ามอะไรบ้างนะครับ มันจะมีบอกนะว่าถ้าเรากด skill แล้วเราจะโดน damage คืนไหม ข้างๆตัวปุ่มโจมตีเลยครับผมสังเกตได้เลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อห้องที่ 2 เลยครับ เอาละครับเข้ามาถึงห้องที่ 2 นะครับ ห้องที่ 2 ผมจะเริ่มห้องขวาก่อนนะครับผม <laughs> ไม่รู้เป็นไรแล้วผมชอบเล่นด่านที่ยากกว่าเสมอนะ คือที่ผมบอกว่าให้เอา Seele มาห้องนี้เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า 1 คือ เจ้าตัวจีพาดอ่ะเขาจะเสกลูกน้องมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมันเป็นผลดีกับ Seele นะครับ เวลา Seele ได้จัดการลูกน้องของจีพาดเนี่ย แล้วก็จะได้ turn เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมทำให้เราอ่ะเล่น Seele นี่ได้คล่องมือมากเลยนะ จากคลิปนะครับผมได้เลี้ยงลูกเลือดของลูกน้องนะครับ ให้เหลือประมาณแบบ Seele ตบทีเดียวตายอ่ะ พอ Seele ฟันทีเดียวตายนะ เราก็จะได้ turn นะครับ แล้วก็มันจะได้เสริมมันจะได้เพิ่ม Energy ด้วยนะ Seele ก็จะมีทั้ง Energy มีทั้ง เพิ่ม damage boost damage นะ เห็นไหม ulti ทีเดียวตายเลย 26,000นะครับผมทำอย่างนี้กับ แทบจะทุกดันเลยนะ เออ งั้นดันต่อไปผมจะไม่พูดถึงนะว่าทำไมผมถึงเลือก Seele มาด่านอย่างนี้นะหนึ่งคือฟันลูกน้องให้ตาย แล้วก็ไปฟันศัตรูถ้ามี ulti ก็เอา ulti มาใช้กับลูกน้องต่อ แล้วก็จะได้แย่ง turn มาอีกทีนึง แล้วก็ค่อยมาฟันบอสอีกทีนึงนะครับ เออ จะสรุปก็คือได้ฟันบอสถึง 3 ทีใน turn เดียวนะครับ แถมลูกน้องเนี่ยตายแล้วก็ไม่มากวนจงกวนใจเราด้วย ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดแล้วที่ผม จะมอบให้คุณได้นะ เอาละครับ เทคนิคที่ผมจะสอนมีแค่นี้ครับ ส่วนเรื่องตัวละครในแต่ละด่าน ผมคงบอกทุกคนไม่ได้หรอกครับว่าต้องเอาตัวอะไรลงนะ เพราะว่าทุกคนปั้นตัวละครมาไม่เหมือนกันสักคนเลยนะครับผม ยังไงก็ผมจะทิ้ง footage ไว้ แล้วก็อย่าลืมเทคนิคที่ผมสอนไปนะ เทคนิคการใช้ Seele ให้ถูกต้องนะครับผมไม่ได้ใช้กับบอสที่แพ้ควอนตัมเพียงอย่างเดียว ใช้กับบอสที่ เสกลูกน้องมาเยอะๆจะดีกว่านะครับผม ส่วนชั้น 5ผมไม่ได้ลงนะครับ ไม่ใช่ไม่ผ่านนะ เพราะว่าบอสเลเวล78 ครับ มันไม่ตรงกับเงื่อนไขที่เราคุยกันไว้นะ ว่า เลเวลของตัวละครเนี่ยห้ามต่างกันเกิน 15 นะครับ ซึ่งตัวละครผมยังอยู่ที่ 60 อยู่นะครับผม มันต่างกัน 18 เวลเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ สอนลงชั้น 5 ชั้น 6 ขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ผมจะได้อยากจะทำคลิปต่อนะครับผม <laughs> พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับผม แล้วเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่ามีตัวละครที่ จัดไม่ถูกอ่ะก็ลองพิมพ์มาก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมใต้คอมเมนต์เลยนะ ผมจะรอตอบอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้KillerPadไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ